แอบมองอะไรเราอะ
ฮะ
แอบมองอะไรเราอะ
โอ้โหจักแร้ไง เอาเฮ้ยดูอะไรเฮ้ย
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
ดูอะไรอ่ะ อะไรอยู่วะ
ไป
อะไร
พี่ออฟโอเคเปล่า พี่ออฟ
ไม่ใช่ว่า
มันโดนอะไรอ่ะ
เมื่อกี้เราปีนอยู่ตรงนี้ไงแล้วจิ้งจกมันวิ่งวูบแล้วเฮ้ย
ชนกระถางต้นไม้ล้ม
จิ้งจกอะอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ย
กลัวด้วยเหรอ
เฮ้ยเราไม่กลัวหรอกจิ้งจกอะตัวแค่นี้เอง
แล้วรับผิดชอบด้วยนะ
ฮะ
รับผิดชอบด้วยนะ
ตัวดีเลย
ฮะ
ไปอาบน้ำปะ
พอแล้ว อยู่ตรงหน้าเลยอ่ะวูบอย่างนี้เลย
วิ่งบ้างดีกว่าโอ้ยไม่เอาอิ่ม
หยิบไมค์ก่อน Step up to microphone.